เจริญสติปัฏฐานสี่ เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญสติปัฏฐานสี่ เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ สติปัฏฐานสี่เป็นอย่างไรคือ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงเจริญสติปัฏฐานสี่เหล่านี้ เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการแล